สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้น้องแบมจะพาทุกคนมาออกกำลังกายลดเอวข้างนะคะ สามท่าง่ายๆ สำหรับลดเอวข้าง ลดห่วงยางหนา ลดไขมันรอบเอว พี่น้องคะ ผู้ใดที่มีปัญหาเอวหนา พุงหนา แต่ว่าสามท่านี้เฮ็ดภายใน 14 มื้อนะคะ ทุกคน เฮ็ดภายใน 14 มื้อ เอวของเฮาจะเล็กลง สำหรับคนที่อยากลดเอวข้าง ลดรอบเอว มาออกกำลังกายไปพร้อมกันกับน้องแบมนะคะ แต่ว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทุกคนก็อย่าลืมกินโปรตีนนะคะ ทุกคน กินโปรตีนก่อนออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ลดลีนไขมัน แล้วก็อย่าลืมกินโปรตีนหลังออกกำลังกายเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ ถ้ากล้ามเนื้อของเฮาหลายขึ้น กล้ามเนื้อจะซอยลดไขมันได้ดีที่สุดนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดมีปัญหาไขมันสะสมมาโดน มาหลายปีแล้ว มันเฮ็ดให้เฮามีปัญหาลดยาก มาลดไปพร้อมกันนะคะทุกคน ท่าแรกของน้องแบมจะเป็นการลดรอบเอวนะคะพี่น้องคะ เฮ็ดข้างละ 10 เทื่อ เฮ็ดง่ายๆ แต่อย่าลืมฝึกเกร็งหน้าท้อง มันสิซอยลดหน้าท้องของเฮา หน้าท้องกระชับขึ้น หน้าท้องเฟิร์มขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เฮาจะได้ก็คือเอวข้าง เอวเอสนี่ล่ะพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากได้เอว มาเฮ็ดท่านี้นะคะทุกคน ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไปท่าที่สองนะคะทุกคน ท่าที่สองก็เป็นท่าง่ายๆนะคะทุกคน ได้เอว เฮ็ดทุกมื้อนะคะทุกคน เอวจะเล็กลงนะคะ นี่เฮ็ดแบบนี้นะคะ เฮ็ดข้างละ 10 เทื่อคือเก่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สองท่านี่ ท่าเฮ็ดทุกมื้อ หลังตื่นนอนยามมื้อเช้ามาเฮ็ดเลยจ้า กินโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายไปค่ะทุกคน ท่าสุดท้าย ท่าที่สาม ท่าง่ายๆ ท่าง่ายๆ บ่ใช้อุปกรณ์นะคะทุกคน เฮ็ดท่านี้นะคะ ง่าย ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 8 9 10 สามท่านี่ถ้าเฮาเฮ็ดได้ทุกมื้อ กินโปรตีนให้เพียงพอ กินโปรตีนให้ถึง หุ่นเฮาสิเปลี่ยนไวนะคะทุกคน โปรตีนจะซ่อยให้เฮาออกกำลังกายได้ดีมากๆ แล้วก็การออกกำลังกายจะเฮ็ดให้สัดส่วนของเฮาดีขึ้นนะคะทุกคน อย่าลืมกินโปรตีนก่อนออกกำลังกายนะคะ ถ้ามื้อใดบ่ได้ออกกำลังกายก็กินโปรตีนให้เพียงพอคือเก่าค่ะ เป็นการรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้นะคะทุกคนค่ะ